โอ้
โอ้โห
ย
ยังไง
ปอง
เรา
ปองเหมือนพงศิษฐ์เลย
พี่ครับ
ปองขาดผ้าพกหัวอย่างเดียวเลยไม่เอ้ยบ้า
ผมว่าใช่แล้วล่ะพี่ มันต้องใช่แล้วล่ะ
ดูกินยาของพี่
เหมือนเกินอ่ะปูยังร้องไม่เหมือนเท่านี้เลย
ไอ้บ้า ปูก็ต้องไม่เหมือนกับปู
ผมเคยฟังปูร้องไม่เหมือนเท่านี้หรอก
ปูก็ต้องเป็นปู
คุณนัททิวครับ
ครับผมก็ธรรมดาเวลาฟังเพลงแล้วผมจะต้องคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะจดนะครับแต่คงต้องบอกว่ากระดาษมันว่างมากมันไม่มีอะไรจะจดคอมเมนต์เลย ผมชอบพี่ร้องเพลงมากครับผมกดไลค์เลย100 ที
ไอ้นักทีวัยรุ่นบ้าผมกดไลค์ไป100 ทีเลย
กดไลค์เลย
โอเคเลยนะ
โอเคเลยฮะ
no comment เลยวันนี้
ขอพี่ภูมีไหม
พี่ภู
เห็นด้วยกับทุกคนว่าร้องดีนะครับมีแค่อยากจะเสริมก็ตรงที่ช่วงร้องที่ดนตรีเบาแล้วเสียงร้องเบาอ่ะเบาไปหน่อย ควรจะให้แบบมันอิ่มเต็มกว่านี้นะฮะมันจะได้ไม่เกิดความแตกต่างมากนักแต่นอกนั้นที่เหลือก็คือเยี่ยมมาก ถอดหน้ากากออกมาเดี๋ยวนี้
ผมคือหนึ่งเป็นสาวกของปูพงศิษฐ์ เป็นสาวกเลยครับผมฟังแล้วผมหลับตาหรือว่าคุณโป้งหันหลังให้ผมคิดว่าเป็น
ใช่เลยนะ
ใช่เลยครับ
แน่ๆเลย
ดีมากครับ
ตักลีลาครับตักลีลา
อยากจะทราบว่าคุณป้องครับเคยแบบว่าร้องเพลงสไตล์อื่นบ้างไหมคะนอกจากของคุณปูแล้วอ่ะ
ของพี่เสกโลโซ
อ่ะก็ได้ค่ะขอสักนิดนึงค่ะ
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดู
ไอ้เลิกขายก๋วยเตี๋ยวไก่เชื่อพี่ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องเลิกเลยนะ
ก็ยังเป็นปู
แต่หางยังเป็นปูอยู่นะ
ก็ยังเป็นปูอยู่จริงๆแล้วการเป็นนักร้องเนี่ยมันต้องร้องได้หลากหลายอ่ะจะเห็นไหมฮะตลกบางคนเนี่ยร้องเลียนแบบติ๊กชิโร่ก็ร้องได้
นุ้ยเชิญยิ้มนุ้ยเชิญยิ้มผมดู
อ๋อผัวหนูเก่งผัวหนูเก่งมาก แล้วก็ขยันกว่าหมอปื๊ดด้วย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องการคอมเมนต์ ผมพาคนของผมไปพักดีกว่า
ไม่ต้องพักแล้วครับพี่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับมาดูคนของผมคนสุดท้ายเขาบอกว่าทำนายากกว่าร้องเพลงเดี๋ยวดู
นี่ทำนายากกว่าร้องเพลง
ใช่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มาถึงช่วงลุ้นโชคกับถ่านไฟฉายพานาโซนิกฉลอง 50 ปี พลังแห่งความสุขมอบโชครางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาททุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำหนัก 50 สตางค์กติกาง่ายนะครับเพียงเขียนชื่อที่อยู่พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนลงบนแพ็คถ่านไฟฉายหรือติดบาร์โค้ดของผลิตภัณฑ์ลงบนไปรษณียบัตรและส่งมาที่ตู้ปน1 ปตสคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพ 10240 สำหรับสัปดาห์นี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 50 สตางค์ขอเรียนเชิญคุณโนบุโตะนากานิชิตำแหน่งรองผู้อำนวยการส่วนงานกลุ่มผลิตภัณฑ์พลังงานบริษัทพานาโซนิกฟิวเซลประเทศไทยจำกัดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้โชคดีได้แก่คุณสุพรโต๊ะขันหมากจังหวัดสระแก้วยินดีด้วยนะครับ
สองกันมาเยอะๆนะครับ
หมดเขต 15 ธันวาคมศุกร์นี้ครับท่านผู้ชายพนาโซนิก
กลับมาถึงคนสุดท้ายของจังหวัดอุทัยธานีนะครับฝั่งระนองได้ร้องไปครบถ้วน 3 คนแล้วนะครับมาถึงอุทัยจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันก่อนไหมว่าถ้าไปถึงรอบสุดท้ายจะไปทำอะไรนะครับคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพอำเภอหนองขาหย่างครับคุณภารดีวัชรพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งใจไปทำอะไรครับถ้าไปถึงรอบ 500,000 ครับ
ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะคะ
ไปสร้างเป็นอะไรเป็นโรงเรือนหรือว่าไปซื้อหนังสือใส่หรือไปทำอะไร
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะคะคือตอนนี้เด็กของเราได้เรียนที่วัดนะคะเป็นศูนย์ศึกษาค่ะ
เอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆช่วยการเรียนการสอน
ค่ะ
นะครับเอาล่ะมีโอกาสครับยังมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้อุทัยธานีนำอยู่
45
คะแนน
แต่เมื่อกี้พี่โป้งโอ้โหทำจัดเต็มเลยนะ
มาแรงก็ต้องดูว่าฝั่งพี่ประนอมจัดเต็มหรือเปล่านะครับไปคุยกับพี่ประนอมนะครับบอกว่าเป็นเกษตรกรวันนี้มากับใครครับพี่ประนอม
มากับแฟนค่ะ
มีลูกกี่คนแล้วครับ
มีลูก2 คนแล้วค่ะ
มีลูกมาด้วยเปล่า
วันนี้ไม่ได้มาค่ะ
ไหนๆถามพี่เนี่ยพี่นี่นะพี่อะไรครับเนี่ยพี่
ก็เขาเรียกกันเล่นๆก็ชื่อไม้ครับ
อะไรนะ
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
ก็เคยลองชนะเลิศได้2 หนเหมือนกันครับ
เนี่ย เอาพี่ไม้ร้องเพลงได้ไหม
ตอนนี้หนึ่งพี่ไม้
ท่อนหนึ่งพี่
ตัวอย่างก็นิด
ยืนเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีอิดออดด้วยนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ว้าว
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ที่มีไม้ มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
ลงเอามาแข่งกัน
ขอบคุณมากครับ
เปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัว
พี่
เปลี่ยนตัว
ร้องดีกว่าไหมพี่ประนอม
ผมเป็นคนฝึกสอนเรื่อยครับ
อันนี้เป็นคนฝึกสอนให้นะผมเป็นคนฝึกสอน
ตายเต้าครับ
เอางี้พี่กับเมียพี่ใครร้องดีกว่ากัน
ผมเคยชนะแต่กำลังเสียงก็เดี๋ยวฟังดูกินเขาไม่ได้ กินเขาไม่ได้ครับกำลังเสียงเขาร้องแรงเต็มที่ครับ
โอ้โหแรงเขาร้องแรง
เขาร้องแรงเต็มที่
โอ้ครอบครัวนี้น่ารักร้องเพลงเก่งนะพ่อและแม่
เคยประกวดไหมพี่ประนอม
เคยค่ะ
เคยนะเอาที่ประทับใจตอนนั้นเป็นการประกวดงานอะไรครับ
งานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะ
คลินิกเกษตรเอาข้าวไปประกวดเรื่องอะไร
ก็มีข้าวมีผลไม้มีพวกของเกษตรกรที่
แล้วมีประกวดร้องเพลงด้วย
มีค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่2ค่ะ
ได้ที่2มีคนแข่งทั้งหมดกี่คนครับ
4 คนค่ะ
ประกวดได้ที่2คนแข่งทั้งหมด4คน แล้วไม้ขึ้นประกวดด้วยเปล่า
ประกวดค่ะ
เอาแล้วไม้ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
โปค่ะมันตก
โอ้แล้วมาคุย
แล้วมาโม้มาโม้เก่งกว่า
แต่ครอบครัวนี้เขาเก่งนะครับเขาบอกว่าทำนา100 กว่าไร่ใช่ไหม
ทำ2คนเองเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
ก็ถามนะเขามาด้วยกันน่ะ
ไหน
เองค่ะเขาเก่ง
เขาเก่ง
ใช่ไหมอะไรนะอะไรนะ
เหนื่อยถ้าทิ้งหอมแก้มทิ้งหายเหนื่อยก็
หอมแก้มทีหายเหนื่อยแล้วครับ
นี่แหละความสุขแบบพื้นบ้านของเราวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับ
สาวอุทัยรอเธอค่ะ
โอ้โห
เป็นของใครฮะ
ของคัทริยามาลสีค่ะ
คัทริยามาลสีครับโดยคุณประนอมจากหนองขาหย่างครับ
จำเสียงนี้ ได้ไหม เป็นข่าวจากสาวอุทัยจำได้ไหม เคยให้ความหวัง วันออกพรรษา เธอมาวัดเขาสแกกรัง มารวมกุศลช่วยสร้างวัดเขาสแกกรังตักบาตรเทโว แล้วปีนี้ใหญ่พี่ไม่ไป หรือเธอไม่ได้จริงใจ สาวอุทัยไม่รู้ดูโลกพระสาวบ้านนอกขอบอกไม่ใช่คนโก ดอกไม้ป่าเทามาโชว์ มันไม่โก สาวชาวกรุง คนอุทัยหากรักใคร ใจเที่ยงแท้ ใจแน่วแน่ รักใครใจหมายมุ่ง ลองรักใครก็ฝ่ายใจ จะรุ่ง ไม่ยุ่งยาก หากรักคน อุทัย แม้นไม่รักอย่าหลอกให้หลอกหากไม่พร้อมก็ พอ ให้รอโดยไรจุดหมาย พระสาวบ้านนอกไม่เคยจะคิดหลอกใคร โดยเฉพาะคนอุทัย รักใครนอกใจมา
ได้บรรยากาศ
ตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อย
ทีวีถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นิดหน่อย
สู้ร้องในทุ่งเราไม่ได้เนาะ
สู้ร้องในทุ่งมันกว้าง
มันกว้างร้องในทุ่งมันกว้างเนาะโอ้ เอาฟังคอมเมนต์ดีกว่าใช่เอาใครก่อน
พี่แอดก่อนฮะ
คือถ้าพูดถึงความได้ยินของกรรมการหรือคนดูเนี่ยอาจจะเป็นรองหน่อยนะครับเป็นรอง
ด้วยตัวเพลงอ่ะเพลงมันเป็นรอง
แต่เสียง
เป็นคนที่เสียงดีร้องออกมานี่เสียงหวานเลยค่ะแต่ว่าด้วยเพลงแบบเราไม่คุ้นหูนะคะแล้วก็เป็นเมโลดี้ที่แบบเดายากอะไรอย่างงี้ด้วยไงแม้ถ้าเกิดเลือกเพลงที่ส่งหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเสียงเขาดี
น่าจะร้องได้หลากหลายด้วยเพราะเสียงระดับนี้นะครับแล้วที่สำคัญถ้า ร้องเร็วกว่านี้สัก10 ปีตอนยังไม่มีลูก
ทำไมพี่
จะออดอ้อนได้ดีกว่านี้ครับ
นัททิวครับ
อาจจะต้องเพิ่มชั่วโมงบินในการร้องเพลงเยอะๆเพราะดูพี่ประนอมตื่นเต้น
ไม่เคยประกวดเกิน4 คนไงอันนี้มันต้อง6ถ้า4 คน
เคยแต่4อันนี้6ครับแต่ว่าตัวเนื้อเสียงเนี่ยดีมากนะครับ
ถ้าให้โชว์ขับรถไถเนี่ยจะคล่องมากเลย
ชอบถ้าเปลี่ยนเพลงอาจจะเห็น power พี่เขาในอีกมุมหนึ่งมีไหมขอฟัง
ที่เคยประกวดก็ใช้โรงแรม
เอาโรงแรมใจโรงแรมใจนี่
ลองเพลงอื่นสักนิด
โรงแรมใจ
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิงพยอง จึงกับน้องไม่พูดจา
พอเถอะพี่ ผมสงสารพี่
ผมกำลังอินกับเพลงเลยนะเว้ยคุณดู
คืออยากให้เป็นเพลงที่เราคุ้นๆอย่างนั้นใช่ไหมจะดีมากใช่ไหม
ก็ดีครับเมโลดี้ของเพลงเนี่ยมันไม่ได้โชว์ skill มากครับเป็นเพลงเล่าเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเขาต้องคุมที่เขาทำนี่คือถูกแล้วคือพยายามคุมเนื้อเรื่องของตัวเองว่าโอเคต้องเล่านะ
คือถ้าเป็นยิมนาสติกนี่ใช้ท่าธรรมดาเนี่ยนั่นใช้ท่ายาก
แล้วก็ซ้อมท่ายากมาด้วย
ท่ายากมาดีด้วย
เป็นกำลังใจนะครับพี่ครับ
พี่ชมต่อเลยพี่ชม
เสียงดีจริงๆนะครับแต่ว่าการร้องเนี่ยร้องอั้นกลายเป็นว่าอึดอัดลองร้องให้มันสบายกว่านี้แล้วก็อยากจะร้องอยากจะปล่อยก็ปล่อยออกไป จะดีขึ้นนะครับ
เอาละครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับเดี๋ยวกรรมการจะต้องตัดสินคนสุดท้ายแล้วนะครับ
พี่โป้มายืนประกบกันเลยดีกว่ามาคู่เขา
ช่วงหน้าครับกลับมาดูผลว่าอุทัยกับระนองจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับและนี่คือช่วงยามาพาไปดูตอนนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่โรงเรียนวัดเกตุมดีศรีวรารามเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ
แล้วเรามาทำอะไรกันอ่ะ
นั่นน่ะสิอยู่ๆก็นึกไม่ออกขึ้นมารู้แต่ว่าเป็นเรื่องดีๆอ่ะมันคือเรื่อง เพราะอะไรอ่ะ รวมตัวกันได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนทำเว็บไซต์ใครที่รักปลาทองเนี่ยเขาก็ search เข้ามาก็เกิดการรวมตัวสร้างกิจกรรมขึ้นมาครับก็จะมีพวกกิจกรรมเลี้ยงปลาท้าดวลครับใครรักปลาแบบไหนเอามาเลี้ยงแข่งกัน ในลักษณะที่ว่าเลี้ยงแล้วใครสวยกว่ากัน
คิดว่าเสน่ห์ของการเลี้ยงปลาทองนี่มันคืออะไรครับ
คือเด็กมองปุ๊บเนี่ยมันน่ารัก มันมีหางปุยมีวุ้นมีสีสันที่สวยงาม ใครๆเห็นก็ต้องชอบ
ครับ
พอเห็นเด็กเห็นเราทำปุ๊บมีรายได้เด็กสนใจเพราะคือมาช่วยพ่อแม่
เห็นว่ากิจกรรมนี้ดี นะครับสร้างอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็เด็กยังได้เพลิดเพลินกับความน่ารักของปลาทอง
รวมถึงคุณผู้ชมนะครับใครอยากมีอาชีพแบบว่าเลี้ยงปลาทองหรือว่าอยากเลี้ยงปลาทองแบบมืออาชีพจริงๆสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนครับ
เว็บไซต์นะครับ thaigoldfishclub.com ครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีเรื่องราวหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับส่งเรื่องราวของคุณมาตามที่อยู่นี้นะครับเรื่องไหนได้ออกอากาศรับเงินรางวัลจากยามาฮ่าไปมูลค่า 3,000 บาท
ติดตามนะครับว่าสัปดาห์หน้ากิฟและบ๊วยจะพาไปชมอะไรในยามาฮ่าพาไปดู
เราสู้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 กิ๊กดู๋สงครามเพลง